อีกหนึ่งวงดนตรีอย่างวงบาซูนะคะ หลังจากที่มีแฟนเพลงเรียกร้องให้พวกเขากลับมารวมตัวจัดคอนเสิร์ตกันอีกครั้งค่ะ ล่าสุด 3 สมาชิกก็ได้เผยว่านะคะ จะมีการจัดคอนเสิร์ตให้หายคิดถึงกันอย่างแน่นอนค่ะ หลังจากที่แฟนคลับอดีตวงดนตรีป๊อปแดนซ์บาซูที่เคยโด่งดังในอดีต เรียกร้องให้พวกเขากลับมา reunion เปิดคอนเสิร์ตใหญ่ให้หายคิดถึง จากที่ก่อนหน้านี้เคยมีวงดนตรีดังร่วมยุคของ RS หลายๆวงทยอยจัดคอนเสิร์ตกันไปบ้างแล้ว ล่าสุด 3 สมาชิกบาซู เดบบี้ กัมปั้นและโจอี้ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าของโปรเจกต์พิเศษของพวกเขาในครั้งนี้ว่าเตรียมงานกันไปได้คืบหน้ามากแล้ว ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดการแสดงกันในช่วงปีหน้าค่ะ
ตอนนี้ก็คุยกันอยู่นะคะ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มดำเนินการการคุยกันอยู่ ตอนแรกก็อยากให้ปลายปี
จริง เนาะ
แต่ว่าตอนนี้อาจมีแก้ไขเล็กน้อยนะคะ
ใช่มัน ไม่ทันละ
เราก็อาจจะต้องเลื่อนไปอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่รอคอยพวกเราก็
ครับผม
ขอให้ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เราเรื่อยๆมาเลยนะคะ
เนาะยังติดตามพวกเราอยู่นะ
คือฟังเพลงบาซูได้ฟังแน่นอนครับได้เจอพวกเราขึ้นเวทีแน่นอนนะฮะแต่ว่าคือมันมีการแก้ไขในเรื่องของภาคดนตรีเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคือ คงต้องขอเวลานิดหน่อย
ก็3คน3สไตล์นะคะต่างคนก็ไปมีประสบการณ์ใหม่ๆกันมา
ครับ
พอกลับมารวมตัวกันเนี่ยเราก็ อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้โชว์ของใหม่ๆที่เราได้ไปเรียนมานะคะแต่ว่าพอรวมกัน3คนเนี่ยมันก็ยากนิดนึงที่จะให้มันลงตัวใช่ไหมคะ
ใช่
ครับจริงๆแล้วก็ทุกส่วนนะพูดถึงแฟนคลับเราเองด้วยนะฮะก็
ด้วยทุกส่วน ผู้ใหญ่ด้วย
จนถึงวันนี้เนี่ย10 กว่าปีแล้วแฟนคลับเราก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมก็ยังเจอกันอยู่ยังมี meeting กันอยู่นะฮะก็ แล้วก็ส่วนงานก็ได้ยื่นไปทางผู้ใหญ่แล้วก็มีการ คุยปรึกษากันนะฮะผู้ใหญ่ก็ให้เหตุผลให้ แนวทางพวกเรามาก็ค่อนข้างที่จะแนวโน้มที่ดีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเราก็เลยต้องกลับมาทำการบ้านกันมากขึ้นเพลง ก็ไปไกลแล้ว เหลือแค่คอนเซปต์ในการนำเสนอแค่นั้นเองฮะเพลงนี้คือเกิน90แล้วจริงๆแล้วแต่ว่า เรื่องราวของพวกเรานี่แหละที่จะนำเสนอกันเนี่ยคือกำลังก็วางกันปรับกันอยู่นะฮะ
สำหรับวงบาซูนั้นถือได้ว่าเป็นวงดนตรีแนวป๊อปแดนซ์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากวงหนึ่งของค่าย RS โดยแนวเพลงที่สนุกถูกใจวัยรุ่นในยุค 90 ประกอบกับจังหวะท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกด้วยเพลงโถเอ้ยจากอัลบั้มชุดที่ 1 บาซูเมื่อปี 2541 ซึ่งทำให้พวกเขาโด่งดังไปทั่วเมืองไทย จนมียอดขายทะลุล้านก๊อปปี้มาแล้ว กระทั่งราวปี 2545 กระแสเริ่มซาวงบาซูก็ประกาศยุบวงกันไปในที่สุดค่ะ